ศึกมวยมันสนั่นเมือง เอ็กพอหลักบุญนะครับของทีมงานเพชรยินดีจัดไว้นะครับเก้าคู่นะครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นี่สี่คู่ นะครับช่วงที่สองถ่ายทอดสดทางแอป Prime ที วี ใครยังไม่มีแอปรีบโหลดไปเลยนะฮะดูในแอปเหมือนดูในเวทีดีเลย์แค่ไม่เกินสองวินาทีแค่นั้นเองช่วงแรกก็จะเป็นของศึกเพชรยินดีนะครับเป็น ดาวรุ่งนะครับช่วงที่สองเนี่ยก็จะเป็นศึก ดาวรุ่งมาจากพอหลักบุญเพื่อจะผลักดันเข้าไปสู่ ชกในศึกเพชรยินดีอีกต่อไปนี่คือขั้นบันไดในการสร้างมวยในการส่งเสริมนะครับของมวยเด็กๆเล็กๆเพื่อที่จะไปต่อยอดนะครับให้ไปชกชกศึกใหญ่เวทีมาตรฐานนี่ต่อไปเลยนะครับใครยังไม่มีข้อมูลมวยนะครับแอดไปถามที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมานะฮะ ข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดอัปเดตทุกวันอัปเดตทุกเวลาในมวยวันที่ชกนะครับไม่ว่าจะเป็นทำ น้ำเรื่องน้ำหนักเรื่องการฟิตซ้อมนะครับอัปเดตอยู่ในกลุ่มอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับเอาใจแฟนคลับ เอฟ ซี อีกหนึ่งอย่างนะฮะ ก็คือฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับภาคสดข้างเวทีอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้นะครับ ศึกมวยมัน สนั่นเมืองเอ็กพอหลักบุญนะครับมวยเก้าคู่นะครับโอ้โหมีแต่มวยน่าดูมากๆนะครับแล้วก็ช่วงที่สองนี่เป็นยอด ไอ แอด ด้วยนะครับชิงทุนการศึกษากันด้วยนะครับ มาว่ากันคู่ที่ที่หนึ่งครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ในคู่นี้แก้มือเบียดเอียดอาร์ตชูไหนก็ได้นะครับกลับมาแก้มือกันอีกครั้งครับเพชรดอกจานสิทธอกาลสินเจอกับพลอยมงคลจอเมืองศรีครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ นะครับคู่ที่สองครับหนักแรงโอ้โหต้นต้นลุ้นนับลุ้นนอกได้เลยคู่นี้ทรงเดียวกัน โกลิมกวยบางคอแหลมหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์กับเพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทย นะครับ นี่ก็การกลับมาอีกหนึ่งตัวนะครับของเจ้าเจ้าปลื้ม นะครับพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยโอ้โห ผมนี่จัดมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับทีมงานของเสี่ยโอ๊ตอภิชาติมวยไทยตอนนี้ฟิตย้ายไปฟิตซ้อมอยู่ที่เดิมแล้วนะครับคำว่าที่เดิมก็คือค่ายมวยเดิมของค่ายมวยอภิชาติมวยไทยที่ ศรีมหาโพธิ์นะครับ ปราจีนบุรี นะครับโดยมีจ่าคิมฟ้าสีทองสจเปียกอุทัยนะครับฟ้าสีทอง นะครับ ป้อมขวัญนรงค์เดิมนะครับเป็นมวยบุรีรัมย์นะครับโอ้โหเก่าเกมมากนะครับเทรนเนอร์คนนี้ในใจผมเลยผมบอกเลยเทรนเนอร์ฟ้าสีทองนะครับเจอกับเพชรสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับนี่รุ่นรุ่นหลานกับรุ่นปู่นะครับรุ่นหลานกับรุ่นปู่เพชรสองคมนี่ก็ฟอร์มสดเก่าเกมออกอาวุธ น่าดูมากคู่นี้ นะครับแล้วก็คู่เอกช่วงแรกครับแคนชัยพันดักรัตนบุรีต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้เพชรลุงสกเอกวินหรือว่าเจ้าฉลามขาวซูจีบะหมี่เกี๊ยว นะครับช่วงที่สองครับถ่ายทอดสดทางแอป พายทีวี นะครับเป็นยอด ไอ เอส เล็กๆนะครับเพื่อต่อยอดกันไปนะครับสิ้นปีนี้ก็น่าจะเต็มเวทกันหมดแหละดูทรงนะยกเว้นคนเดียวนะครับคือยอดโพทองผมเนี่ยไม่โตสักที นะครับ ช่วงที่สองครับ เป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองเอ็กพอหลักบุญนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นดาวรุ่งมวยเด็กนะครับนายกก๋วยก๋วยบางคอแหลมหรือว่าเจ้าโทคุณถนนทองยิมนะครับเจอกับดวงมงคลอลงกรมวยไทยนะครับก้าวหน้าจอนพรัตน์นะครับเจอกับจอมโหดกวุฒิชัยนะครับแจ็คกี้ยิมตัวเดียวกัน นะครับแล้วก็นี่เลยครับคู่ไฮไลท์ ชิงทุนการศึกษา สี่แสน บาทนะครับ เพชรมนตรีโจโจ้มวยไทยต่อน้ำหนักหนึ่งกิโลให้กับซุปเปอร์เจ๋ง ที เค ดี มวยไทยนะครับมวยคู่นี้ชื่อเก่าชื่อเดิมเพชรมนตรีก็เจ้าฉมวกเหล็กสิทธิ์ลมหนาว นะครับซุปเปอร์เจ๋ง ที เค ดี มวยไทยกับเจ้าไม้เล็กสายันยิมโอ้โหคู่นี้ถูกคู่มากๆเลยนะครับกระแสตัวเงินสาดกันอย่างแน่นอนคู่นี้น่าชม นะฮะ กลับมาแล้วครับเจ้าปากแดงครับมงคลเพชรสิทธิ์มอน้ำนะครับเจอกับสิงห์ดำโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง นะครับโอ้โหนี่ก็หายไปนานเจ้าปากแดงมงคลเพชรนะครับเจอกับสิงห์ดำนะครับเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์วิชัย นะครับนะฮะเป็นมวยในเครือของทีมงานผลักดันอยู่แล้วนะครับเครือของ พี่แดงรถดีนะครับพี่วุฒิพลักบุญสนับสนุนอยู่นะครับคู่เอกน่าชมน่าดูนะครับสูงยาวเข่าดีทั้งคู่กรังปีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลนะครับหรือว่าเจ้ากรังปีน้อยสิทธิ์โทกาลสินธุ์นะครับเจอกับเด่นมีชัยจอนพรัตน์นี่คือเก้าคู่ ในรายการ นะครับในรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองเอ็กพอหลักบุญนะครับก่อนจะมารับชมรับฟังทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบของผม นะฮะแอดไปถามที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับได้รับเสื้อสวยๆนะครับจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยแล้วก็ฟังหูฟรีนะครับฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยภาคสดข้างเวทีอย่างแน่นอนครับฝากไว้ด้วยครับ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับอยู่ในนั้นมาเป็นครอบครัวเดียวกันข้อมูลมวยนะครับรับเสื้อสวยๆแล้วก็ นะฮะแล้วก็ ฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยมาว่ากันช่วงแรกเลยนะครับมาว่ากันช่วงแรกเลยนะครับช่วงที่หนึ่ง นะฮะช่วงที่หนึ่งนะครับทาง ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับเพชรดอกจานสิทธิ์ทอกาฬสินธุ์ นะครับเจอกับพลอยมงคลจอเมืองศรีมวยคู่นี้นะครับ เคยชกกันมาแล้วกลับมาแก้มือกันนะครับพลอยมงคลนี่เป็นต่อหลายช่วงตัวแต่ว่าพลอยมงคลเพิ่งกลับมานี่คือไฟท์ที่สอง นะครับในการชกมวยไทยห้ายกพลอยมงคลในหายไปนานนะครับอยู่กับเสี่ยโจ๊กจอเมืองศรีนะครับอยู่แถวแถวทวีวัฒนานะครับแถวศาลายา นะครับค่ายมวยอยู่บ้านเสี่ยโจ๊กเลยนะครับเพชรดอกจานสิทธอกาฬสินธุ์ นะครับพี่ซ้อมอยู่ค่ายมวยที่สิทธอกาฬสินธุ์ให้การสนับสนุนโดยทีมงานหนึ่งชัยวัฒน์ นะครับมวยคู่นี้บูดุดันหัวจิตหัวใจทรงมวยเดียวกันนะครับเป็นยอดไอแอดอนาคตไกลนะครับทางมวยไปก่อนนี่ผมชอบไปที่เจ้าพลอยมงคล นะครับผมมองดูทางมวยไปก่อนปะทะเบอร์มวยกระดูกการผ่านเบอร์มวยนี่ดี นะครับเข้าไปก่อนเลย นะครับคู่ที่สองครับโกหลิมกวยบางคอแหลมนะครับเจอกับเพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยนะครับโกหลิมนะครับเตะหนักต่อยแรงฝีมือดีนะครับต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกครับเพชรประดับก็ทรงมวยเดียวกันไปปลายไม่ดีทั้งคู่มวยคู่นี้นะครับผมบอกส่วนตัวไว้เลยนะฮะ สายต่ำนะครับสายต่ำอย่างแน่นอนไม่รู้ใครจะนอนไม่รู้ใครจะโดนนะครับใครโดนเป็นหลับอย่างแน่นอนครับเพชรอนุรักษ์นี่ต้นต้นหนักแรงนะครับโกลิมก็ต้นต้นหนักแรงเหมือนกัน นะฮะมวยคู่นี้โอ้โหอย่าไปวัดเลยนะครับสายต่ำชัวร์ที่สุดนะครับชัวร์ที่สุดแต่ส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่เจ้าเพชรอนุรักษ์การขยับขยายร่างกายการชกมวยอย่างต่อเนื่องกว่าคือเจ้าเพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทย นะครับ รองคู่เอกช่วงแรกครับช่อง True for You นะครับ พลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยนะครับหรือว่าเจ้าปื้มโอ้โหใหญ่โตมโหฬารร้อยสามสิบปอนด์แล้วโอ้โหตายแล้วตอนเห็นเด็กๆชกยังยี่สิบแปด สามสิบโลอยู่เลยนะครับเจอกับเพชร สองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ มวยคู่นี้นะครับเก๋าเกมอยู่ที่เจ้าสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์เลือกออกเลือกออกอาวุธออกหนักๆนานๆออกฉายยกสี่ นะครับนุ่มสดพลอยอภิชาตินะครับไปขยับขยายร่างกายอยู่ที่บ้านนอกแล้วนะครับประมาณสองไฟต์แล้ว นะครับที่หายไปพักร่างกายด้วยขยับขยายร่างกายบ้านนอกด้วยนะครับกลับมาต่อยมวยไทยห้ายกอย่างเต็มตัวนะครับโดยการตั้งค่ายใหม่รอบสองของค่ายมวยอภิชาติมวยไทยครับรอบแรกก็ แยกทางกันไปเจริญเติบโตนะครับพอมาอีกช่วงหนึ่งก็คือคนมันใจรักนะครับของเสี่ยโอ๊ตนะครับเสี่ยโอ๊ตอภิชาติ นะครับ ใจรักนะครับใจรักถึงกลับมาทำมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้นะครับ น่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่านะครับ รอบแรกที่ตั้งค่ายก็เทรนเนอร์คนนี้ รอบนี้กลับมาก็เป็นเทรนเนอร์คนนี้ นะครับพลอยอภิชาติช่วงนี้ผมมองดูสดกว่านะครับ หนุ่มสดปะทะ เกาเกมผมมองดูความหนุ่มความสดของเจ้าพลอยอภิชาติจะดูดีกว่า นะฮะ มาว่ากันที่คู่เอกครับ แคนชัยพันดักรัตนบุรีครับเจอกับเพชรลุงสกเอกวินซึ่งแคนชัยนี่หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ นะครับเพชรลุงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ นะครับ เจ้าเพชรลุงเดิมก็ชื่อฉลามขาวซูจีบะหมี่เกี๊ยวชกมวยมานานกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีนะครับแคนช่วยแคนชัย นะครับ หนุ่มสดอาวุธหนักแรงนะครับต้นต้นนี่ลุ้นนับลุ้นนอกได้เลยแคนชัยยืนมวยนิ่งมากเป็นเด็กที่ยืนมวยนิ่งออกอาวุธเนียน นะครับออกอาวุธหนักเตะหนักต่อยแรง นะครับคู่นี้นะครับคู่เอก ช่วงช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าแคนชัยพันดักรัตนบุรี นะครับ มาว่ากันช่วงที่สองครับช่วงที่สองมาต่อกันช่วงที่สองเลยนะครับเป็นยอด ไอ เอส มาจากศึก ดาวรุ่งพอหลักบุญศึกดาวรุ่งเพชรยินดีนะครับมารวมตัวกันที่นี่นี่คือการผลักดันของ อ ทีมงานเพชรยินดีนะครับ เป็นการสร้างและก็ต่อเนื่องในการไม่ว่าจะเป็นภูทร แล้วก็เข้ามาชกเวทีมาตรฐานนะครับเพื่อไต่เต้าที่จะไปชก ในศึกใหญ่ของเพชรยินดีพรีเมียมนี่คือการบ่มเพาะ ของต้นกล้าของทีมงานเพชรยินดี นะครับ นายกกวยกวยบางคอแหลมนะครับ เจอกับดวงมงคล นะครับอลงกรมวยไทยนายกกวยก็เจ้าโทกุลถนนคลองยิมนะครับล่าสุดก็ได้แชมป์ มวยสยามนะครับแชมป์มวยสยามภาคกลางภาคตะวันออก นะครับ สีเสื้อแชมป์เลยนะครับดวงมงคลนะครับมวยศรีสะเกษนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่คูหนุ่ย สิทธิ์หม้อน้ำ นะครับที่อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษนะครับนายกกวยถนนทองเอ่อหรือว่าเจ้าโชกุลนะครับซ้อมอยู่ที่สนามชัยเขตนะครับเก็บเนื้อเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายกวยบางคอแหลมนะครับที่กรุงเทพมหานคร นะครับฝีมือทางมวยอาวุธมวยนี่ผมมองดูนายกกวยนี่ ดีกว่านะครับดวงมงคลการปะทะเบอร์มวยนะครับการยืนระยะนานๆชกกรุงเทพทีนี่เสียเปรียบเรื่องการใส่ฟันยางชกเรื่องการทำน้ำหนักชกแน่นอน นะครับนี่คือศึกดาวรุ่งนะครับจากพอหลักบุญและก็เพชรยินดี นะครับ <coughs> มาต่ออีกคู่ครับก้าวหน้าจอนพรัตน์ครับเจอกับจอมโหดกอวุฒิชัยคู่นี้ก้าวหน้าเป็นมวยใต้นะครับเป็นมวยใต้มวยพิโจจอนพรัตน์ นะครับจอมโหดกอวุฒิชัยนี่ก็เป็นมวยทีมงานของแจ็คกี้ยิมนะครับให้การสนับสนุนโดยกวยบางโคแหลมนะครับหรือว่าคุณวุฒิชัยนั่นเองกวยก็คือกอไก่วุฒิชัยก็คือชื่อจริงนะครับนี่คือที่มาของค่ายมวยก่อวุฒิชัย นะครับ สูงยาวเข่าดีนะครับขวางหน้าดันแทงเจ้าก้าวหน้านะครับจอมโหดนี่เตะหนักต่อยแรงนะครับอาวุธหลากหลาย นะครับการเอาตัวรอดนี่มีแต่ว่าความเป็นมวยนี่น้อย นะฮะความเป็นมวยน้อยนะครับความเป็นมวยของเจ้าก้าวหน้าน้อยแต่ความมาตรฐานการฟิตซ้อมนี่เขาดี นะครับผมชอบที่ที่ก้าวหน้าจอนพรัตน์ นะครับมวยคู่นี้ นะครับมวยคู่ที่หกในรายการ นะครับคู่ที่เจ็ดครับชิงแชมป์ ชิงทุนการศึกษา สี่แสน บาทครับเพชรมนตรีโจโจ้มวยไทยยิมนะครับเจอกับซุปเปอร์เจ๋ง ที เค ดี มวยไทย เพชรมนตรีคือเจ้าฉมวกเหล็กสิทธิ์ลมหนาวนะครับหรือว่าเจ้าเขียว นะฮะก็จัดกันมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆนะครับ ยี่สิบแปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับต่อน้ำหนักให้ซุปเปอร์เจ๋ง ที เค ดี มวยไทย นะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับซุปเปอร์เจ๋งนี่ก็คือเจ้าไมเล็กสายันยิมนะครับเป็นมวยทางเขตหนองคายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธคมหนักแรงใช้ได้ นะครับเพชรมนตรีเป็นมวยเข่าบูดุดันอาวุธหลากหลาย นะครับเพชรมนตรีเหลี่ยมตัวมวยนี่ดี นะครับซุปเปอร์เจ๋งได้ใหญ่กิโลหนึ่งวันนี้นะครับเพชรมนตรีต่อน้ำหนักหนึ่งกิโลให้เจ้าซุปเปอร์เจ๋ง จะมีผลหรือไม่พรุ่งนี้ วันนี้เพชรมนตรีให้คำตอบอย่างแน่นอนครับชิงทุนการศึกษา สี่แสน บาทนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าเพชรมนตรีโจโจ้มวยไทยยิม นะฮะ รองคู่เอกช่วงที่สองครับมงคลเพชรนะครับเจ้าปากแดงกลับมาแล้วนะครับปากแดงกลับมาแล้วครับมงคลเพชรศิษย์หม้อน้ำเจอกับสิงห์ดำโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง นะครับคู่นี้มงคลเพชรสูงยาวเข่าดีขวางหน้าดันแทงออกอาวุธต่อเนื่องนะครับช่วงหนึ่งสดๆนี่ภาคอีสานนี่หาตัวชกยากมากๆนะครับมงคลเพชร เป็นมวยที่หุ่นดีร่างกายดีสูงยาวเข่าดีนะครับหลังๆมานี่ฟอร์มไม่ค่อยดีหัวจิตหัวใจรั่วๆหน่อย นะครับ สิงห์ดำนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับอาจารย์วิชัย นะครับให้การดูแลอยู่นะครับเป็นเด็กคนนี้ขยันซ้อมมากบูดุดันหัวจิตหัวใจดี นะครับกระดูกการผ่านเบอร์มวยผมมองดูแล้วจะเป็นรองมงคลเพชรนะครับการฟิตซ้อมนี่อยู่ที่เจ้าสิงห์ดำอย่างแน่นอนส่วนตัวผมชอบมวยรองไปที่เจ้าสิงห์ดำ นะครับโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง นะฮะ คู่เอกช่วงที่สองนะครับคู่เอกเลยเป็นยอดไอแอดกรังปีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลเดิมทีกรังปีน้อยสิทธิ์โทกาลสินนะครับอ่าพอออสพิบูลนะครับทำการซื้อสิทธิ์มาอยู่ที่ค่ายมวยออสพิบูลนะครับหนึ่งชัยวัฒน์ นะครับเจอกับเด่นมีชัยจอนพรัตน์เด่นมีชัยนี่สูงยาวเข่าดีโอ้ยไม่ต้องห่วงเลยเด็กคนนี้ชกกับใครนี่น้ำหนักก็ไม่เสียเปรียบ หุ่นร่างกายก็ไม่มีเสียเปรียบเสียเปรียบแต่ทางมวยแค่นั้นเองเพราะว่าเด่นมีชัยเป็นมวยอืดอาดยืดยาดนะครับทรงชกแบบนาบิว นะครับทรงออกตั้งตั้งตั้งเลยเวลาออกนะครับเวลาออกอาวุธนี่ นะครับน่ากลัวมากๆนะครับกลางปีน้อยเข่าในเหนียวแน่นขวางขวางหน้าดันแทงเก่งนะครับหัวจิตหัวใจดีเด็กคนนี้น่าติดตามมากๆนะครับเป็นการสร้างสรรค์ของครูต้อมราชภัฏ นะครับให้เอ่อ การจัดต่อเนื่องนะครับที่เวทีมวยภูธรโอ้โห เจ้ากลางปีน้อยนี่ชกน่าติดตามมากๆนะครับคู่นี้เจอกับเด่นมีชัยนะครับผมมองดูการยืนระยะของเจ้ากลางปีน้อยจะดีกว่านะครับขวางหน้าดันแทงนะครับอาวุธหลากหลาย นะครับหน้าเสือตัวเงินดีกว่าเยอะนะครับนี่คือเก้าคู่ของศึกมวยมันสนั่นเมืองเอ็กโพหลักบุญนะครับวันที่ยี่สิบนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นทีมงานของเพชรยินดีจัดไว้อือหือมีทั้ง ไอ เอส มีทั้งมวยบูดุดันนะครับเจอกันนะครับอยากได้ข้อมูลสดๆอยากได้ข้อมูลอัปเดตนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับ แล้วก็พิเศษสุดๆมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับได้เสื้อสวยๆนะครับจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับเอาใจแฟนหมัดแฟนมวยฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครบถ้วนกระบวนความเก้าคู่ นะครับในรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ